ญี่ปุ่นตอนนี้อายุขัยโดยเฉลี่ยเขาร้อยกว่าปี
โอ้โห
เราก็ย้อนกลับไปที่นี่เขายอมเสียเงิน
อื ม
ซื้ออะไรฮะ ซื้อสุขภาพ
โอ้โห
แล้วสุขภาพมาจากไหน จากอาหารที่เขากิน
อืมจริงจริงครับ
กินอาหารเป็นยา
กินอาหารเป็นยาใช่ไหมครับแล้วกินเลือดจระเข้มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ
ใช่ครับ คือการกินอาหารเป็นยาเนี่ยเรามีการพิสูจน์แล้วว่ากินเท่าไหร่กินเข้าไปเลย
อืม
ไม่มีพิษ ไม่มีภัยต่อไตและตับ
กินเกินปริมาณ
ไม่เป็นไร
ขับออก
ร่างกายก็ขับทิ้ง
ขับทิ้งครับ
เห็นไหมฮะเพราะเรากินอาหารเป็นยา
อื
ไม่มีการสะสม
ม
ไม่มีสารพิษ
ครับ
ไม่ทำให้ไตพัง
อืม
หรือว่าไม่ทำให้ตับพัง
เลือดจระเข้ก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อ
เรามีงานวิจัยเราเราก็พยายามศึกษา เพราะว่าการที่จะขึ้นทะเบียนอย.เนี่ย เราต้องทดสอบให้เขาเห็นว่า เป็นของใหม่ กินไปภายในสามวันเนี่ย ท้องเสียท้องร่วง
อืม
ตายไหมอ่าเราบอกไม่เป็น
อืม
เราบอกกึ่งเนื้อรัง สี่สิบห้า วันต่อก็บวกสังเกตการณ์หกสิบวัน ก็ไม่เป็น
ไม่เป็นอีก
พอเราครบไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือหกเดือนดูต่อไปถึงปี ก็ไม่มี
เออเขาเขาเขาดูตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นไหม
ดังนั้น พอไม่เป็นเสร็จแล้วเรายังมาดูว่า
อืมอืม
เอ๊ะ งั้นในงานทดลองของเราก็ดูว่า สัตว์ที่คล้ายคนก็คือหนูที่เราทำเนี่ย
ครับ
เราดูตับไตเขาซิที่ว่าเรากินยาเนี่ย
อืม
แล้วมันทำให้ตับพัง
ครับ
ถ้าเรากินเลือดจระเข้ล่ะ
เป็นยังไง
ตับไตมันจะพังไหม เราก็ขอ พูดง่ายๆหลักวิทยาศาสตร์ขอซากเข้ามาดูทำเนื้อเยื่อดู
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเสียหาย
อ้าวครับครับ
ดีหมดเลย เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เลยทำให้เป็นต้น
อืม
เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาว่า สามารถขึ้นทะเบียนได้
อืม
และไม่ต้องกลัว บางครั้งบางบางคนก็บอกว่ากินแล้วดีอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่าดีด้วยอะไร
อืม
นะฮะ ในในสารอาหารอาหารเสริมทั่วโฆษณากัน
เยอะแยะ
เราก็ต้องคิดอยู่ว่า เออเราต้องกินอาหารครบห้าหมู่
ครับ
คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน เกลือแร่ และก็วิตามินต่างๆเหล่านี้
ครับ
เราต้องกินให้ครบห้าหมู่
ครับ
ถามว่า อาหารเสริมบางตัวมีแต่ไอ้นั่นสกัดนี่สกัด มันยังไม่ครบห้าหมู่
อืม
สร้างเม็ดเลือดเม็ดหนึ่ง
อืม ครับ
มันต้องใช้ทั้งโปรตีน
ใช่
ใช้ทั้งธาตุเหล็ก
ครับ
ใช้ทั้ง ไขมันบางส่วนอะไรหรือโซเดียมโพแทสเซียม
ครับ
ถามว่า product บาง product เราไม่ทราบนะ ลองเอาไปดูศึกษาดูว่า
ครับ
เอ๊ะ มันไม่มีธาตุเหล็กแล้วมันจะสร้างเม็ดเลือดไปได้ไง
อืมเออจริงครับจริง
ใช่ไหมฮะ เหมือนกับเราเราจะสร้างบ้านขึ้นมาสักอันนึงให้แข็งแรงดันไม่เสริมเหล็ก
ใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนเอาทรายไปกองพอโดนลมพัดก็ไปเลย
ใช่
อันนี้เราก็ก็มามอง
จริงอาจารย์
อ๋อ ในเลือดจระเข้มีธาตุเหล็กครบ
อืมเราเราวิจัยมาแล้ว
นะครับ มีวิจัยมาแล้ว
ครบมาแล้วอ่า
หรือมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยในหนังสือที่ผมให้เนี่ยเป็นเรื่องของเลือดจระเข้แคปซูลเหล่านี้นะครับหรือเป็นนวัตกรรมเลือดจระเข้เราพิสูจน์หมดเลยครับว่า
อื ม
เอ๊ะในเลือดจระเข้นั้นมี amino acid ครบไหม
ครับ
ครบทุกตัว โดยเฉพาะตัวพวกกลูตามิกที่เราเรียกว่ากลูตามิกตัวนี้ที่สำคัญสำคัญไปใช้ในการเจริญเติบโตของเรา ครบหมดเลย
ครบ โครงสร้างบ้านเหมือน
ครับ ครบหมดเลย
เหมือนเปรียบเทียบอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ แล้วก็ในส่วนของธาตุเหล็ก
ครับ เออ ครับ
ที่คุณจะไปสร้างเม็ดเลือด เป็นสิ่งสำคัญในเม็ดเลือดเลย
อ่า
ถ้าธาตุเหล็กมีแต่โปรตีน
อ่า
เอ่อโทษเอ่อเม็ดเลือดมีแต่โปรตีนไม่มีธาตุเหล็ก
เลือดเป็นโปรตีนไม่มีธาตุเหล็ก
ถามว่ามันจะเป็นเม็ดเลือดไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันจับออกซิเจนไม่ได้
ไม่ได้ไม่สมบูรณ์ ครับอ๋อ
ออกซิเจนต้องจับกับธาตุเหล็ก
ครับซึ่งเลือดจระเข้แคปซูลมี
มีพร้อมแต่มีไม่มาก แต่กลายเป็นว่าการที่มีของเขาไปจับกับโปรตีนไปสร้างเม็ดเลือดแดงได้ดี
อืม โอ้โหไวรัสโควิด สิบเก้า มีอันตรายมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
สร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกาย
เลือดจระเข้แคปซูลวิน ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนสร้างภูมิต้านทานไวรัส โปรโมชั่นพิเศษ ขวดเล็กขนาด สามสิบ แคปซูล ราคา ห้าร้อย บาท ขวดใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง
เลือดจระเข้แคปซูลยี่ห้อวิน